สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปชิมบุฟเฟ่ที่ห้องอาหาร La moon King Power ศรีวารี ถ้าเดินมาจากหน้าถนนจะเห็นตึกนี้ ไปทางด้านซ้าย เดินตรงไปในสุด จะเห็นห้องอาหาร La moon มีโต๊ะอาหารตั้งไว้แบบนี้ แปลว่ามาถูกแล้วค่ะ ถ้าขับรถมาจากทางเข้า ขับเข้ามาด้านในสุด หาที่จอดข้างๆตึก เข้ามาประตู 5 จะเจอห้องอาหารพอดีค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะมีการให้สั่งอาหารผ่าน QR Code มีให้เลือกหลายอย่าง น้ำซุป เนื้อ หมู ของหวาน อาหารยุโรป อาหารญี่ปุ่น สลัด ซุป อาหารไทยจีน ตำ ยำ แซ่บ ผักและเครื่องดื่ม ไม่มีให้เลือก เราไปหยิบเองได้เลยจากเคาน์เตอร์ เครื่องดื่มมีให้เลือกหยิบ น้ำเปล่า น้ำอัดลม ส่วนผัก มีเห็ดเข็มทอง ผักกวางตุ้งไต้หวัน กะหล่ำปี ขึ้นช่าย เห็ดชิเมจิ เห็ดออรินจิ โหระพา ผักกาดขาว ผักบุ้ง เส้นเล็ก เส้นหมี่ น้ำจิ้มมีให้เลือก 4 อย่าง น้ำจิ้มแจ่ว La moon น้ำจิ้มถั่วคั่วมะขาม น้ำจิ้มซีฟู้ด original น้ำจิ้ม signature La moon น้ำจิ้มแต่ละตัวมีรสชาติแตกต่างกัน โดยส่วนตัวชอบน้ำจิ้มแจ่ว La moon และน้ำจิ้มสุกี้ signature จิ้มกับอะไรก็อร่อยค่ะ วันนี้เราเลือกน้ำซุปแจ่วฮ้อน กับเนื้อต่างๆ เนื้อ La moon เสิร์ฟมาพร้อมไข่และน้ำซอส เนื้อ brisket มีความมัน ไม่เหนียว เคี้ยวง่าย เนื้อชาโลเล่สันคอสไลด์ อร่อยมากค่ะตัวนี้ เนื้อชาโลเล่น่องลายสไลด์ มีความกรุบๆของเส้นเอ็น ดีงาม ตับหมู สเต็กแซลมอน white wine sauce ปลากระพงย่างและหน่อไม้ฝรั่งซอสเนย อกเป็ดย่างและ baby แครอทซอสราสเบอร์รี่ สปาเกตตี้คาโบนาร่ารสอ่อนๆ ทานได้ค่ะ สปาเกตตี้โอริโอเบคอน อันนี้จืด คงไม่สั่งซ้ำ ซูชิปลาแซลมอนราดซอสเมนไท โดยรวมอร่อย แต่ไม่ค่อยรู้สึกถึงเมนไทโกะ Spicy แซลมอน roll ชีส ชีสกับแซลมอนบางไปนิด ข้าวเยอะไปหน่อย ซูชิเนื้อ brisket ออสเตรเลีย อันนี้อร่อยมาก เนื้อนุ่ม ไม่เหนียว ซอสเข้มข้น ยำปลาแซลมอนสดและอะโวคาโดสลัด ได้ความสดชื่นจากแตงกวาและอะโวคาโด ชอบค่ะ สลัดแซลมอนลมควัน ยำเนื้อสันในออสเตรเลียและมันฝรั่งทอด ชีสทอด สลัดผัก น้ำสลัดรสทรัฟเฟิล น้ำสลัดจางๆ ชีสทอดดี หอมค่ะ ต้มยำโป๊ะแตก ซุปเห็ดทรัฟเฟิล เข้มข้น อร่อย มีซ้ำค่ะถ้วยนี้ กระเพาะปลาน้ำแดง คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ตัวคอหมูย่าง นุ่ม ไม่เหนียว แต่รสชาติคล้ายๆหมูต้มมากกว่าหมูย่างค่ะ ทะเลผัดพริกเหลืองใบกะเพรา ปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้อร่อย ซอสเข้มข้น ปลากรอบ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว ปลากระพงทอดน้ำปลาว่าดีแล้ว ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วดีมาก เนื้อสัมผัสของปลาดี ซอสเข้มข้น หอมขิง ข้าวผัดปู เสิร์ฟมาไม่ร้อน รสชาติจืด ข้ามได้ข้ามไปเลยค่ะ ตำลาวกุ้งสด รสชาติจัดจ้าน กุ้งตัวใหญ่ ไม่คาว แนะนำ ส้มตำลาวหลวงพระบาง คาราเมล toast banana with ice cream จานนี้ผิดหวังกับขนมปังมาก แห้ง แข็ง ไม่อร่อย เครป with chocolate ice cream เครปส้มกับไอติมวานิลา ชีสเค้ก หอมชีส มันไม่หวานมาก รู้สึกเฉยๆ กับไอศครีมที่นี่ ใครมีโควต้าของหวานจำกัด ข้ามไปได้เลยค่ะ วันนี้เราไปทานกันแค่2คน จึงเลือกสั่งอาหารได้จำนวนจำกัด และนี่คือของคาว3อย่างที่เราชอบที่สุดค่ะ เนื้อและน้ำซุปแจ่วฮ้อน การมาทานวันนี้เราไม่ได้คาดหวังกับชาบูเลยค่ะ แต่กลายเป็นว่า เนื้อดีทุกตัวไม่เหนียว น้ำซุปอร่อย เข้มข้น ซูชิเนื้อ brisket ออสเตรเลีย เนื้อนุ่ม ไม่เหนียว ข้าวน้อย ซอสเข้มข้น ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยค่ะ ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว รสชาติดีกลมกล่อม เหมือนนั่งอยู่ในภัตตาคารอาหารจีน ขนมหวานที่ดีที่สุดในวันนี้ยกให้ชีสเค้กที่หอม มัน ไม่หวานมาก ค่าเสียหายสำหรับมื้อนี้ คนละ 375 บาท พนักงานแจ้งว่าต่อโปรถึง 16 พฤษภาคม 2568 สาขาศรีวารีเท่านั้น ต้องจองล่วงหน้าก่อน 1-2 วันด้วยนะคะ LengWaDee ค่ะ